สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของหมวดของเรื่องของภาพวาด แล้วก็ภาพเขียนจีนโบราณอยู่นะคะ แล้วก็เราอยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมภาพวาดภาพเขียนจีนโบราณนะคะ แล้วก็พบกับอาจารย์เอ๋อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์เอ๋จะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าการเขียนภาพวาดภาพเขียนจีนโบราณนั้นมีลักษณะในการเขียนในการถ่ายทอดนะคะ ศิลปินเขาคิดอย่างไรนะคะ เขาถ่ายทอดออกมา เดี๋ยวเราจะไปชมเทคนิคจากอาจารย์เอค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เอ๋วันนี้จะมา ชี้ชวนให้ชมภาพสำคัญซึ่งมีเพียง4ภาพนะคะ เป็นภาพที่มีความสำคัญในหมวดหมู่ของศาสนาความเชื่อและ ปราสาทราชวังนะคะของจีนเป็นประเภทที่6ที่จากที่เคยเล่ามาแล้วในตอนแรกๆนะคะ วันนี้เราจะได้เห็นภาพซึ่งเกี่ยวเนื่องกับความเชื่อของจีนตอนต้น รัชกาล ในราชสำนักนะคะในเรื่องของลัทธิเต๋าความเชื่อของลัทธิเต๋าเนี่ยก็จะมีเทพที่ชาวจีนกราบไหว้เคารพบูชานะคะเป็นเทพสำคัญ อยู่8องค์นะคะเราจะรู้จักกันดีในชื่อโป๊ยเซียนนะคะภาพวาดโป๊ยเซียนเนี่ย เคยเป็นภาพวาดที่อยู่ในพระราชสำนักมาก่อนนะคะในสมัยราชวงศ์ชิง เป็นภาพที่ ภาษาศิลปะเราเรียกว่าภาพ contour ภาพ contour คือภาพการเขียนลายเส้นและจบอย่างรวดเร็วนะคะหมายความว่าการเขียนเนี่ยแทบจะต้องใช้ลมปราณแบบเหมือนวิทยายุทธ เส้าหลินจีนกันเลยทีเดียวนะคะก็คือเขียนปาดเร็วใช้สีน้อยนะคะใช้สีดำสีเดียวเองจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ความเจือจางของสีนั้นก็ใช้สีดำที่ ไม่ได้ผสมสีขาวแต่เป็นสีดำที่มีเนื้อน้ำอะค่ะใส่น้ำลงไปให้มากแล้วก็จนเป็นลำดับสีเทาที่ศิลปินต้องการนะคะความยากของศิลปะแบบนี้ก็คือศิลปะ contour คือมันเขียนยากเราต้องเข้าใจโครงสร้าง ของสรีระหรือ anatomy อย่างดีนะคะเขียนแล้วมันถึงจะได้สัดส่วนนะคะแล้วก็แต้มอันนี้คือความฉมังในมือของช่างก็คือว่าสัดส่วนของภาพจะเห็นได้ว่า นะคะมีหน้าเขียนหน้างานเขียนเป็นแนวนอนนะคะและสั้น ซึ่งจะต้องเขียนให้ได้4องค์ใน1ภาพและอีก4องค์ในอีก1ภาพเพื่อมาประกอบกันแล้วก็ภาพนี้แขวนอยู่ในพระราชสำนักนะคะอยู่ในสมัยเฉียนหลงฮ่องเต้นะคะ จะเห็นได้ว่าอย่างเช่นหน้านะคะคือเส้นน้อยมากนะคะจีนเขาเก่งเรื่องนี้จริงๆคือเรื่อง contour เส้นน้อยนะคะมันต้องถูกฝึกมาอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ด้านหนึ่งนะคะ4องค์แรกอีกฟากหนึ่งนะคะก็เป็น เซียนอีก4องค์ที่เหลือนะคะก็จะเห็นว่า เนื่องจากเป็นภาพวาดที่เกี่ยวกับศาสนาและลัทธิเต๋าเป็นสิ่งที่น้อยนะคะเกิดมีความนิยมในความน้อยเป็นหลักเพราะฉะนั้นการเขียน contour จึงเหมาะมากนะคะจะเห็นว่าสีน้อยๆที่เขาใช้แต่ว่าได้ผลมากๆเลยคืออารมณ์ดูหน้าของเซียนองค์นี้นะคะ ดูองค์ประกอบสัดส่วนนั้นมันไม่ผิดเลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความเลื่อมใสตามลัทธิศาสนานะคะคือ minimalist เป็นน้อยอย่างที่สุดอันนี้ภาพวาดนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากเพราะว่าอายุ นานมากนะคะแต่ก็ยังเก็บรักษาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ได้เสียหายมากมายอะไรนะคะเราที่ต้องขึ้นสูงนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นก็โดนแสงหรือโดนความชื้นมากก็อาจจะเสียหายได้นะคะใครอยากชมภาพวาดจีนโบราณในเชิงศาสนาความเชื่อลัทธิเต๋านะคะต้องมาที่ห้องนี้ต้องชมห้องนี้ให้ได้เลยค่ะถัดมานะคะในห้องเดียวกันนี้ได้โชว์ภาพที่มีชื่อว่า18อรหันต์นะคะแบ่งเป็น2ฟากอีกเหมือนกันนะคะฟากแรกเนี่ยเป็น9อรหันต์ ที่ตามความเชื่ออันนี้เป็นพุทธหินยานแล้วนะคะเป็นตามความเชื่อของคัมภีร์ที่บรรจุไว้ในนิกายหินยานซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่ปกปักรักษาพระธรรมคัมภีร์นะคะ อันนี้ถ้ามองในเชิงศิลปะก็คือว่าเป็นเส้น contour ที่เพิ่มเติมสีเข้าไปมากกว่าชิ้นที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะชิ้นที่ผ่านมาเมื่อกี้เราเรียกว่าใช้สีเดียวแต่ contour อันนี้จะมีการแต่งแต้มความมีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อยด้วยการเพิ่มสีอื่นๆเข้าไป นะคะดูอย่างที่เห็นเนี่ยพอเป็นเส้น outline แล้วก็จะมีสีที่เพิ่มเข้าไปช่วยให้มีความ หลากหลายมากขึ้นนะคะซึ่งก็เป็น concept ที่สอดคล้องกับ การนำเสนอนะคะ หลักการภาพวาดที่เป็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเรียบง่ายนิ่งแล้วก็มี character เราเรียกว่ามี character นะคะ character ของอรหันต์แต่ละองค์เนี่ยก็แตกต่างกันไป นะคะ เราชื่นชมในเรื่องของความสดของหน้านะคะความริ้วรอยของใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำยาก ในศิลปินแต่ละคนก็จะมีลักษณะเฉพาะตนในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะเส้นต่างๆเนี่ยจะต้องเกิดการตัดสินใจที่เฉียบขาดที่จะลงเส้นลงไปเพราะเหมือนเดิมค่ะผิดไม่ได้อันนี้เสียแล้วก็เสียเลยนะคะซึ่งเขาไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นศิลปินหรือช่างหลวงนั้นจะต้องมีความแม่นยำในการสร้างงานเพื่อถวายฮ่องเต้นะคะสมบัติชิ้นนี้อยู่ในพระราชวัง ของราชวงศ์ชิงสมัยของกษัตริย์เจียหลงฮ่องเต้ค่ะค่ะอีกฟากหนึ่งของ พระอรหันต์ทั้ง18นะคะจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้ามาชมภาพนี้สิ่งที่อยากให้ ท่านผู้ชมได้สังเกตกันคือใบหน้านะคะใบหน้าของอรหันต์แต่ละองค์นั้น เป็นเฉพาะเจาะจงมากนะคะมีคิ้วที่ต่างออกไปมีรอยย่นที่แตกต่างมีความอ้วนผอมแตกต่างกันไปนะคะอันนี้คือเราชื่นชมและลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งคือการสอดใส่ผ้าไหม เข้ามาคั่นในระหว่างที่เป็นตัวอธิบายและภาพวาดนะคะซึ่ง ในภาพวาดเนี่ยก็จะอธิบายถึง พระอรหันต์แต่ละองค์นะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ ภาพนี้ถูกเก็บรักษามาอย่างดีถือว่าสภาพดีมากในอายุของภาพนะคะ ภาพวาดใหญ่ขนาดนี้แล้วก็อายุขนาดนี้หาชมได้ไม่ง่ายนะถ้าใครอยากมาชมจะต้องมาที่นี่เลยนะคะแล้วก็ชื่นชมเรื่องงาน contour นั้นถือว่าฝีมือเป็นเลิศจริงๆนะคะ วันนี้อาจารย์ต้องจบห้องนี้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะเรายังมีอีกหลายสมบัติอีกหลายห้องที่จะต้องชมกันแล้วก็รอชมกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1ปีหลุดหนี้2ปีอยู่ดี3ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่2ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็1ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่3ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ 1,200 บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ